เคครับทุกคนสำหรับ Jurassic blockly ในวันนี้ ผมวันนี้ผมจะมาพักการเล่นของเจ้า Spinosaurus เอาไว้ก่อนนะครับ ผมจะเปลี่ยนมาเล่นเป็น Rexy นะครับ หรือว่าป้าดุของเรานั่นเอง จาก Jurassic World หรือที่รู้จักกันใน Tyrannosaurus Rex ก็ไปดูกันเลย ว่ามันจะโหดแค่ไหนครับ ผมจะโดนรุมอีกหรือไม่ ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องเลือกเป็น Tyrannosaurus Rex ซะก่อนละ ส่วน Spinosaurus เดี๋ยวค่อยนะครับ ใครที่ชอบดูก็รอก่อนนะครับ เดี๋ยวเล่นขอเล่นตัวนี้ก่อน เพราะรู้สึกเหมือนอยากเห็น T-Rex สู้กับฝูงแรปเตอร์มากเลยครับตอนนี้ โอ้โห มาแล้วครับ เล็กซี่ของเรา เหมือนในหนังมากเลย นี่มันจะทีมกันอีกเปล่าวะ เกลือโค้งเข้าไป เออทีม ไปโนไปโนเจ้าเก่ามา อืม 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 โดน โดน จะเอาเหรอ อยากโดนเหมือนในหนังเหรอ อยากโดนเหมือนในหนังเหรอ เฮ้ยลุมอะไรอีกอ่ะ อือเอาตัวหลังก่อนเลยพวก เอาตัวหลังก่อนเลยพวก เออ อืม โอ้ย อุ้ย นี่อีกแล้ว จะลาดอีกแล้ว ใจแล้วก็มีชื่อว่าซิบล่านะ <laughs> แปลว่าม้าลาย แต่มันเหมือนตรงไหนวะ ไหนเนาะอยู่นั่นไง แต่มันมีกาลิเป็นพวกมันลุมกันแน่ๆอืม ก็ จะหนีไปไหนมาดิ ยา เฮ้ย อะไรวะอ๋ออ๋อ หนีดิหนีดิหนีดิ แล้วก็มึงแล้วก็มึงไงมานี่ดิ นี่ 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 ร้อย มันมันแค้นว่ะไอ้ตัวนี้ทีเล็กตัวนี้ มันทีมมันทีม โอ้ ย ตายละมันก็โหดนะเนี่ยตัวนี้ ทำเป็นเล่นไป อือหือ อุ้ยแบเคโออย่าเลยว่าแบเคโอนั้นแกะมันโหดสุดละ มุกโอ้โหไปตรงนู้น นั่นไงเจอแล้วมันอยู่บริเวณนู้น พุ่งเข้าไปเลย พุ่งเข้าไปมันทิ้งกันแน่นอน แล้วยังไงล่ะครับมาสี่แล้วต้อง เออสิ เอาหมดเลยเอา เอาหมดทุกตัวเลยนะ ให้ไปตรงนี้กัน เลยนะ แล้วยังไง แล้วยังไง
ทีมได้ยังไงอ่ะ
มันนี่สิแล้วยังไง ลุมเรายังไงเรา แล้วยังไงเราแล้วยังไง แล้วยังไงฮะตัวเดียวตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวตบหมดแก๊งอะมาดิ ตบหมดแก๊งอะอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว ตัว โอเคตอนนี้เราก็กลับมาที่ เกาะ จุดจุดเดิมที่เราเกิดยี่ เฮ้ยบาริโอนิก น่าสนใจ มุ่งเป้าเข้าไปหาเลยเอ้ยมันหนีมันหนีปะ งวยมันหนี นี่นหนีจริงด้วย มันหนี เอ้ยพวกนี้ก็ได้วะกัด เอ้ย กัด มันกำลังฟาร์มตั้งฟรีกันอยู่เอ้ยกัด กัด หนีมันหนีไปแล้วอย่าทายนัดมานี่ หนีไปไหน โอ้โหมันไม่สู้เลยมันจะไปเอาบาลิแน่นอนมันไปเล่นบาริโออีกแล้ว เฮ้ยมันหยุดมันหยุดเอาดิเอ้ยไม่โดน เออ ตามต่อไปอย่าหยุดตามต่อไปเอามันไปตีไบโอนิกแล้วนะ กัด จะหนีพ้นเหรอคิดว่าจะหนีพ้นเหรอเอานี่ด้วยแล้วกันเอาทั้งสองตัวนี้เลยเก็บหมดนี่เลย เอา กัด หมุนไลไม่ทีมกัด เอ้ยอะไรพิมพ์อะไรพิมพ์อะไรพิมพ์ที่อะไร ฮะ พิมพ์อะไรเอาหมดไม่สนลูกออยตอนเนี้ย เนยไม่รู้จักเขาเลยอะไรวะ กัดไปดิกัดไปอ้าวโดนอันติไอ้นี่ตายตายไอ้ตัวนี้นี่งับงับอืม แล้วก็มึงไง มันนี่ดิ กัด เอออันติเข้าไป อันติยัดหน้าไปทีหนึ่งตาแล้วก็เวียงไป อีกทีเดียวสองทีกัด กัดหัวชนกัดเออตาย โอเค เลือดเราเต็มละออกจากป่าก่อน อุ้ยเจอเทอรี่ว่ะ จะช่วยหรือว่าจะสู้ดี ขออภัยอ่ะ เฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย งั้นเราไปช่วยเทอรี่ดีกว่า เพราะว่าในหนังเราก็ช่วยเทอรี่ลุมกิก้า เอ้ย ไม่ใช่สิ มันก็มาช่วยเราลุมกิก้า อืม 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 เอ้าเทอรี่แหลกเหรอ <laughs> ทำไมเดินอยู่กับที่อ่ะ มา มาแล้วเว้ย มาช่วยแล้ว บวบเข้าให้ เอามาเลย เทอรี่เอาเลย เออ เออ มันจะตีไอตัวด้านหลังเขาละ มันจะตีไอตัวเล็ก <laughs> โดนตัวเล็กตอด แล้วก็ไล่มันที่ โอ้ย เหนื่อย ไม่ทันอีก เฮ้ย กิก้า เอ้ย เซฟมา เซฟมา เซบรา อี เอ้ย มาแล้วโว้ย มาแล้วโว้ย งับ ไม่โดน รับลม ลม ตอรี่นี่ นี่ มาในหนัง ลม ลม แล้วก็เดินหน้าบุก เดินหน้าบุก เดินหน้าบุก เออ กัด เควดกัด เควด อ้าย กัดอีกที อีกที กัด กัด แล้วก็ควิด ชนเข้าไป ตาย เรียบร้อย อุ้ย เกือบ โอ้ ไปหาตัวอื่นต่อ มา นะ เฮ้ย ไอพวกนั้น เออ สไปโน เอามาแหละ เอามานี่แหละ เอาทั้ง เอาทั้งหมดเลยเลย เอาหมดแก๊งเลย เอา ตบหมดนี่เลย ลุย กัด บวก งวบ งวบ ไอ้มือ มือที่สามมาแล้ว งวบ มือที่สามมาแล้ว ไปไหน ไม่ให้หนีหรอกหน้า ตาย แล้วก็พวกแกอีกสองตัว อีกสองตัว อ้า เออ โอ้ เชลมุน อ้วก โอ้ย อ้วก อ้วก โอ้ ตายคู่ โอเค ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เราจะมาเล่นกันต่อใน part หน้าจะเป็นตัวอะไรก็ รอตามชมกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ